ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ช่วงนี้อาตมาก็กำลังบรรยายเรื่องโทษของการละเมิดศีลห้านะ ในวันก่อนอาตมาก็ได้นำเรื่องของเปรต นะเรื่องของเปรต ที่ได้รับ วิบากกรรม นะได้รับวิบากกรรมเพราะ การทำ ผิดศีลโยมมุสาวาท นะโกหกสามี ตัวเองไปมีชู้นอกใจสามีแล้วก็โกหกสบถสาบาน ด้วย คำพูด ที่ เรียกว่าอะไรดี ด้วยคำพูดที่ผูกมัดตัวเองนะคำพูดที่ ทำให้ตัวเองต้องได้รับ ทุกข์รับโทษเพราะ คำสาบานของตัวเองนั่นแหละโยม ในสุดเมื่อตายแล้วก็ได้ไปเสวยวิบากกรรม ตามคำพูดของตัวเองที่ได้สบถสาบานเอาไว้นะอันนี้ก็ให้เห็นโทษ ของการพูดมุสาวาท ให้เห็นโทษของการพูด สบถสาบานในสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปทำก็แล้วกันเพราะว่าเรื่องกรรมนั้นมีจริง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะอาตมาก็อยากให้โยม ฟังอีกสักเรื่อง โทษ เกี่ยวกับการพูดโยม แต่ว่าในเรื่องนี้เป็น โทษของการพูดส่อเสียดนะ ดังที่โยมได้ฟังมา ในตอนก่อนๆนู้นแหละว่า ปิสุนาวาจาอันบุคคลใดเสพแล้ว เจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัยนะ วิบากอย่างเบา เมื่อเขามาเกิด เป็นมนุษย์ในภายหลังเนี่ย เขาก็จะแตกจากญาติมิตรโยม เพราะว่าเราไปส่อเสียดให้เขาแตกกันเนี่ย วิบากกรรมเราก็จะแตกจากหมู่คณะของเราญาติมิตรของเรา ดังทุกวันนี้ที่ บางที พวกเราที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เคยรักใคร่สามัคคีปรองดองกัน อยู่ๆก็เข้าใจผิดกันนะไม่เข้าใจกันหันหลังให้กัน เรียกว่าแตกกันไปเลยว่างั้นเถอะอันนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะ วิบากกรรมของการพูดส่อเสียดเขา ยุยงให้เขาแตกกันไว้ในชาติก่อนนะ โดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ย เรื่องของสุกรเปรตโยม เปรตหมูที่มีหน่อออกมาที่ปากนะ มีหน่อมาที่ปากนี้ เหตุที่ทำให้เปรตหมู มีหนอมาที่ปากเนี่ย ก็คือวิบากกรรมของการพูดส่อเสียดเนี่ยนะ เวลาพูดเวลาเคี้ยวกินอะไรมันก็คงจะ ไปงับไปกัดถูกหนอตัวเอง นะโยม มันคงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะ ทำไมจึงต้องมีหนอออกมาที่ปากด้วยเนี่ย โยมลองฟังดูเรื่องละเอียดนะอยู่ใน กุตกนิกายคาถาธรรมบท เรื่อง สุกรเปรตสุกรเปรตหรือสุกรเปรตโยม ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวันทรงปรารภ สุกรเปรต สูกระเปรต ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าวาจานุรักขีเป็นต้น โทษเกี่ยวกับ การพูดชั่วนี่แหละโยม พระมหาโมคคัลลานะเถระเห็นเปรต ความพิสดาร วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเถระลงจากภูเขาคิชกูฏกับพระ ลักขณะเถระ ได้ทำการยิ้มแย้ม ในที่แห่งหนึ่งอันพระลักขณะเถระถามแล้วว่าท่านผู้มีอายุ อะไรหนอเป็นเหตุแห่งการทำความแย้มให้ปรากฏก็กล่าวว่า ท่านผู้มีอายุการนี้ไม่ใช่การแห่งปัญหานี้ ท่านควรถามผมในสำนักของพระศาสดาเถิด ดังนี้แล้วเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กับพระลักขณะเถระนั่นเองกลับจากบิณฑบาตแล้วไปสู่พระเวฬุวันถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่ง ลำดับนั้นพระลักขณะเถระถามความนั้นกับท่าน ท่านกล่าวว่าผู้มีอายุ ผมได้เห็นเปรตตนหนึ่งสรีระของมันประมาณ3 คาวุต สรีระนั้นคล้ายสรีระของมนุษย์อ๋อ คิดว่าคล้ายสุกรโยม <laughs> รูปร่างเหมือนมนุษย์นะ ส่วนศีรษะของมันเหมือนศีรษะสุกร ครึ่งสุนัข <laughs> ไว้ ครึ่งสุกรครึ่งคนโยม <laughs> ส่วนศีรษะของมันเหมือนศีรษะของสุกร หางของมันเกิดที่ปาก มูนอนไหลออกจากปากนั้นผมคิดว่าเราไม่เคยเห็นสัตว์มีรูปร่างอย่างนี้ ครั้นเห็นเปรตนั้นแล้วจึงได้ทำการยิ้มแย้มให้ปรากฏ โยมเคยเห็นรูปปั้นไหมโยมรูปปั้นนรกเปรตที่เขาปั้นตามวัดน่ะนะ คือรูปร่างเป็นคนแต่ ศีรษะ เป็นสุกรน่ะโยมก็คงจะเคยเห็นเขาคงจะเอาออกมาจากพระไตรปิฎกนี่แหละโยมจินตนาการออกมาจากพระไตรปิฎก พระศาสดาทรงรับรอง พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พวกสาวกของเรามีจักษุอยู่หนอ แล้วตรัสว่า แม้เราก็ได้เห็นสัตว์นั่นที่ควงแห่งต้นโพ พฤกษ์เหมือนกันแต่ไม่พูด ด้วยอนุเคราะห์แก่ชนเหล่าอื่นว่าก็ชนเหล่าใดไม่พึงเชื่อต่อเรา ความไม่เชื่อนั้น พึงมีกรรม มิใช่ประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเหล่านั้น บัดนี้เราได้โมคคัลลานะเป็นพยานจึงกล่าวโมคคัลลานะพูดจริงภิกษุทั้งหลาย เรื่องนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องก่อนๆแหละโยมที่พระองค์ ก็ทรงเห็นมาแล้วแต่ไม่ได้ตรัสบอกใครๆนะเพราะว่าพระองค์ทรงเห็นแต่พระองค์เดียว ไม่มีคนอื่นเห็นด้วย ทีนี้เมื่อพูดออกไปตรัสออกไปเนี่ย ผู้ฟังไม่มีพยานหลักฐานยืนยันก็อาจจะไม่เชื่อพระพุทธเจ้า เมื่อไม่เชื่อก็อาจจะกล่าวตำหนิติเตียนว่าพระพุทธเจ้าพูดเรื่องไร้สาระ เรื่องที่ไม่มีหลักฐานอะไรอย่างเนี้ย แทนที่จะเกิดประโยชน์ ก็เกิดโทษนะพระองค์จึงไม่ทรงพยากรณ์ ไม่ได้ทรงบอกใครๆ แต่ตอนนี้มีพยานแล้วโยมเห็นกันสองคนแล้วนะ คือว่าเป็นพยานซึ่งกันและกันได้ พระองค์ก็ได้ทรงรับรองว่า พระโมคคัลลานะนะพูดจริงนะไม่โกหก พระอรหันต์ก็โกหกไม่ได้อยู่แล้วโยม ภิกษุทั้งหลายฟังเรื่องนั้นแล้วทูลถามพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็บุรพกรรมของเปรตนั้นเป็นอย่างไรพระศาสดาตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเธอจงฟังภิกษุทั้งหลายแล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัสบุรพกรรมของเปรตนั้นต่อไปนี้ บุรพกรรมของสุกรเปรตสุกรเปรตโยม เปรตรูปร่างเป็นคนนะหัวเป็นหมู ได้ยินว่าในกาลแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะพระเถระสองรูปพร้อมเพียงกันในอาวาสใกล้หมู่บ้านตำบลหนึ่ง ในพระสองรูปนั้นรูปหนึ่งมีพรรษา60รูปหนึ่งมีพรรษา59รูปที่มีพรรษา59นั้นถือบาตรและจีวรของพระเถระ ผู้มีพรรษา60เที่ยวไป ได้ทำวัดปฏิบัติทุกอย่างเหมือนสมณเณร เมื่อพระเถระทั้งสองนั้นอยู่พร้อมเพรียงกันดุจพี่น้องที่อยู่ในท้องมารดาเดียวกัน พระธรรมกถึกรูปหนึ่งมา สู่ที่อยู่ของพระเถระทั้งสองนั้นแล้ว ก็การนั้นเป็นวันธรรมสวนะ ก็การนั้นเป็นวันธรรมสวนะ พระเถระทั้งสองทรงเคราะห์พระธรรมกถึกแล้วพูดว่าท่านสัตบุรุษ ขอท่านจงกล่าวธรรมกถาแก่พวกผมเถิด พระธรรมกถึกนั้นก็กล่าวธรรมกถาแล้วพระเถระทั้งสองมีจิตยินดีว่าพวกเราได้พระธรรมกถึกแล้ว รุ่งขึ้นพาท่านเข้าไปบ้าน รุ่งขึ้นพาท่านเข้าไปบิณฑบาตอย่างบ้านใกล้เคียงทำภารกิจเสร็จในบ้านนั้นแล้วกล่าวว่าท่านผู้มีอายุ ขอท่านจงกล่าวธรรมกถาในหนึ่งจากที่ที่ได้ พักไว้ในวันวาน แล้วนิมนต์ให้ท่านกล่าวธรรมแก่พวกมนุษย์ พวกมนุษย์ฟังธรรมกถาแล้วนิมนต์เพื่อต้องการให้ฉันในวันรุ่งขึ้น พระเถระทั้งสองพาพระธรรมกถึกนั้นเที่ยวบิณฑบาต ในบ้านเป็นที่เที่ยวภิกษา บ้านละ2 วันโดยรอบอย่างนี้โยมเนาะ ท่านก็ต้อนรับดีเหลือเกินโยม พระธรรมกถึกคิดว่าพระเถระทั้งสองรูปนี้เป็นผู้อ่อนโยนยิ่งนักการที่เราให้ พระ แม้ทั้งสองรูปนี้หนีไปเสียแล้วอยู่ในวัดนี้ก็ควรโยมคิดไม่ดีซะแล้วโยมพระธรรมกถึกเนี่ย เรียกว่ามีความรู้แต่ไม่ค่อยมีคุณธรรมนะ แต่จริงพระสองรูปนี้ท่านก็อยู่บ้านนอกนะโยมรักใคร่ปรองดองกันดีมากเลยนะพรรษา59แล้วก็พรรษา60เนี่ย รักใคร่เหมือนกับพี่น้องออกมาจากท้องเดียวกันนะเคารพรักกันดีเหลือเกิน แล้วก็พอพระธรรมกถึกมาเนี่ยท่านก็ไม่ถือตัวโยมถือว่าเป็นที่จริงท่านก็มีพรรษาเยอะนะ แต่พระธรรมกถึกนี้อาจจะเป็นพระหนุ่มที่มีความรู้ ทรงปริยัติ เป็นพระอาคันตุกะ ก็มาพักที่วัดของท่านนี่ท่านก็อาจจะไม่มีความรู้ แต่ท่านเคารพในความรู้ของพระธรรมกถึกอาคันตุกะก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีโยม เรียกว่าพาบิณฑบาต นิมนต์ให้บรรยายธรรมะให้กับญาติโยมที่ท่านเคยคุ้นเคยอยู่ ทีนี้ พระธรรมกถึกนี้ก็คงจะเห็นลาภสักการะ เห็นญาติโยมที่อยู่ในวัดนี้มากมายนะก็คงจะ ติดอกติดใจ ยินดีในลาภสักการะที่โยมมาเคารพนับถือแล้วก็มาฟังธรรมะจากที่ตนได้บรรยายไป ก็มีความคิดชั่วขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยอยากจะอยู่ณที่นี่อยากจะอยู่ณวัดนี้ อยากจะเป็นใหญ่ในวัดนี้อะไรอย่างนี้โยม พอคิดอย่างนี้ก็ เมื่อเราเป็นใหญ่เนี่ยพระเถระท่านอยู่ก่อน มันก็เป็นที่เกรงใจเรานะก็อยากจะให้พระ สองรูป ที่เป็นพระที่อยู่ก่อนหนีไปจากอาวาสนี้เสียโยม เป็นความคิดชั่วจริงๆเลยโยม ทีนี้เป็นอย่างไรในตอนเย็นท่านไปสู่ที่บำรุงของพระเถระ ในเวลาที่ภิกษุทั้งสองลุกไปแล้ว กลับเข้าไปหาพระมหาเถระคือพระที่มีพรรษาแก่60พรรษานะ แล้วพูดว่าท่านผู้เจริญเรื่องบางอย่างที่ผมควรพูดมีอยู่ เมื่อพระมหาเถระกล่าวว่าจงพูดเถอะผู้มีอายุ คิดหน่อยหนึ่งแล้วพูดว่าท่านผู้เจริญขึ้นชื่อว่าการพูดมีโทษมาก ไม่พูดอะไรแล้วหลีกไป ทำเป็นโยม <laughs> ทำทีเป็น ไม่อยากจะพูดนะที่จริงตัวเองตั้งเรื่องขึ้นมาทั้งนั้นเลย พระธรรมกถึกนั้น ไปสู่สำนักแม้ของพระอนุเถระคือพระที่มีพรรษา59โยม ก็ได้กล่าวอย่างนั้นเหมือนกัน เนี่ยเริ่มที่จะยุยงส่อเสียดเขาให้แตกกันนะ ในวันที่สองท่านก็ได้ทำอย่างนั้นเหมือนกันในวันที่สามเมื่อความรุนแรงอย่างยิ่ง เกิดแก่พระเถระทั้งสองนั้นแล้วคืออยากจะฟังว่าพระธรรมกถึกนี่ท่านอยากจะพูดอะไรกับเรา เดี๋ยวอยากจะพูดบางทีท่านก็ไม่พูดมีปัญหาอะไรท่านก็สงสัยนะ พระสองรูปก็สงสัย เข้าไปหาพระมหาเถระแล้วก็พูดว่าท่านผู้เจริญคำบางอย่างที่ผมควรจะพูดมีอยู่แต่ผมไม่อาจพูดในสำนักของท่านได้ ได้ถูกพระเถระรบเร้าว่าไม่เป็นไรคุณจงพูดเถิดจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ก็ทำไมพระอนุเถระจึงไม่ถูกกับท่าน <laughs> เนี่ยโยม วิธีการส่อเสียดวิธีเบิกทางไปสู่นรกโยมนะ ใครอยากไปสู่นรกก็ จำวิธีส่อเสียดเอาไว้ก็แล้วกันโยม นี่ ก็มาพูดว่า ทำไม พระรูปนั้นจึงไม่ถูกกับท่าน ที่จริงไม่เคยมีเลยที่เขาจะไม่ถูกกันนะ พระมหาเถระก็ได้พูดว่าท่านสัตบุรุษท่านพูดอะไรนั่น ผมทั้งสองเป็นเหมือนบุตรผู้อยู่ในท้องมารดาเดียวกัน ในผมทั้งสองรูปรูปหนึ่งได้สิ่งของแล้วแม้รูปนี้แม้รูปแม้นอกนี้ก็เป็นอันได้เหมือนกันคือใช้สอยบริโภคด้วยกันนะ โทษของพระเถระนั่นอันผมไม่เคยเห็น โทษของพระเถระนั่นอันผมเคยเห็นย่อมไม่มีตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ ท่านก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของพระอีกรูปหนึ่งนะ อยู่ด้วยกันมานานนะไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันเลย โทษผมก็ไม่เคยเห็นโทษของท่านเลยแต่ท่านมาพูดอย่างนี้ พระธรรมกถึก ก็ได้พูดว่า อย่างนั้นหรือท่านผู้เจริญอย่างนั้นคุณ พระธรรมกถึกก็ได้พูดว่า ท่านผู้เจริญ พระอนุเถระพูด กับผมอย่างนี้ว่า ท่านสัตบุรุษ ท่านเป็นกุลบุตร ท่านทำการคบหากับพระมหาเถระนั่น ด้วยทำในใจว่า พระมหาเถระนี้มีความละอายมีศีลเป็นที่รักควรพิจารณาแล้วจึงทำ ตั้งแต่วันที่ผมมาถึง พระอนุเถระนั่นพูด กับผมอย่างนี้ เห็นไหมโยม เป็นการโกหกด้วยนะนี่ที่จริงพระอนุเถระที่มีพรรษา59เนี่ยเขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะ แต่ท่านไปแต่งเรื่องขึ้นมาเนี่ยท่านได้บาปนะโยม1มุสาวาท2ส่อเสียดโยมเนี่ย ได้บาปทางปากเนี่ยมันเกิดเป็นเปรต ที่มีหน่อออกมาที่ปากนะโยมเนี่ย พระมหาเถระพอได้ฟังคำนั้นก็มีใจโกรธแค้นนี่อันนี้ก็ไปเชื่อเขาเร็วเกินไปนะ <laughs> ไม่ยอมไปถามเขาให้ดีว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า พวกเราก็ระวังให้ดีนะเวลามีใครมาพูดยุยง ส่อเสียดอะไรให้พวกเราแตกกันกับเพื่อนที่เราเคยรักกันเนี่ย เราควรจะ ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งใจร้อนด่วนที่จะไปตัดสินว่าเขาพูดจริง และควรไปพูดกับเจ้าของเรื่อง ให้เข้าใจกัน นะให้รู้เรื่องกันนะ พระเถระท่าน พอได้ฟังแล้วนะท่านก็ไม่ได้ไปถามพระอนุเถระเลยโยมเชื่อทันทีเลย ก็โกรธพระอนุเถระนะ พระมหาเถระพอได้ฟังคำนั้นก็มีใจโกรธแค้นแตกแล้วดุจภาชนะที่เขา ทำด้วยดินอันบุคคลตีด้วยไม้ฉะนั้น โยม พระธรรมกถึกแม้นอกนี้ลุกไปสำนักของพระอนุเถระ พระอนุเถระก็คือพรรษา59โยม แล้วได้พูดเหมือนอย่างนั้น แม้พระอนุเถระก็ได้แตกอย่างนั้นเหมือนกัน ในพระเถระสองรูปนั้นแม้รูปหนึ่งชื่อว่าเคยแยกกันเข้าไปบิณฑบาตย่อมไม่มี ตลอดกาลเท่านี้ แม้ก็จริง ถึงดังนั้นในวันรุ่งขึ้นพระเถระทั้งสองได้แยกกันเข้าบ้านไปบิณฑบาตโอ้โหโยม ตั้งแต่อยู่มาด้วยกันพรรษา60ก็คือ60ปีนะ ไปบิณฑบาตนี่ไม่เคยแยกกันไปเลยโยมมีแต่เดินตามหลังกันเข้าไปบิณฑบาตในบ้านนะ แต่วันนี้พอความโกรธเกิดขึ้นครอบงำเนี่ยความไม่เข้าใจกันเนี่ย ต่างคนต่างไปแล้วโยมไม่ได้ไปบิณฑบาตด้วยกันเหมือนวันก่อนๆนะ พระอนุเถระมาถึงก่อนแล้วคือพระอนุเถระ มาถึงวัดก่อนนะ ได้ยืนอยู่ที่ศาลาเป็นที่บำรุงคือปกติจะเป็นศาลาคอยปฏิบัติอุปถาก พระมหาเถระรับบาตรรับจีวรนะ พระมหาเถระได้มาถึงในภายหลัง พระอนุเถระเห็นท่านแล้วจึงคิดว่าเราควรรับบาตร และจีวรของพระเถระนี้หรือไม่หนอ เราจะรับบาตรรับจีวรเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าเมื่อก่อนเราก็รับของท่านทุกวันทุกวันนะ วันนี้จะรับหรือเปล่า ความคิดสงสัยเกิดขึ้นเพราะว่า ต่างองค์ต่างไม่เข้าใจโยมต่างโกรธกันแล้วนะเนี่ยกิเลสโยม ท่านแม้คิดว่าบัดนี้เราจักไม่รับตกลงเนาะ <laughs> ตกลงว่าจะไม่รับจริงๆนะเนี่ย ดังนี้แล้วก็ยังทำจิตให้อ่อนได้ ด้วยทำในใจว่าช่างเถิด กรรมเห็นปานนี้อันเราไม่เคยทำคือว่าการที่เราไม่เคยรับบาตรพระมหาเถระเนี่ยเราอยู่มากับท่านเนี่ยเราไม่เคยทำนะ เรารักเคารพท่านนะ การที่เรายังวัด ของตนให้เสียไป ไม่สมควร ก็หมายความว่า แม้ท่านจะไม่ดี เราก็จะรักษาข้อวัดปฏิบัติของเรานะคิดดีเหมือนกันโยม ดังนี้แล้วเข้าไปหาพระมหาเถระกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ท่านจงให้บาตรและจีวรเถิด ก็ไปพูดอย่างดีนะ พระมหาเถระนอกนี้ ชี้นิ้วตวาดว่าท่านก็โกรธเหมือนกันโยม เพราะว่าท่านได้ยินว่าพระอนุเถระ มาว่าท่านอย่างนั้นเนี่ยนะท่านก็ยังไม่ได้สอบสวนเลยนะโยมเนี่ย ก็เกิดความโกรธขึ้น ชี้นิ้วตวาดว่าจงไปคนหัวดื้อ คุณไม่ควรรับบาตรและจีวรของฉัน เมื่อพระอนุเถระนั้นกล่าว ว่าจริงล่ะขอรับ ถึงผมก็คิดแล้วว่าจักไม่รับบาตรและจีวรของท่าน กล่าวว่าท่านผู้มีอายุ ใหม่ ทำไมท่านจึงคิดว่า ความเกี่ยวข้องอะไรอะไรในวิหารนี้ของเรามีอยู่ แม้พระอนุเถระ นอกนี้ก็กล่าวว่าท่านผู้เจริญ ก็ทำไมท่านจึงสำคัญอย่างนี้ ว่าความเกี่ยวข้องอะไรอะไรในวิหารนี้ของเรามีอยู่ นี้เป็นวิหารของท่าน แล้วถือบาตรและจีวรหลีกไป ถึงพระมหาเถระนอกนี้ก็ได้ออกไปเหมือนกันโอ้โยม ทะเลาะกันนะคือ เมื่อโกรธแล้วก็ ไม่อยากจะอยู่ในวัดเดียวกันนะไม่อยากจะเห็นหน้ากันแล้ว เมื่อก่อนแต่ละองค์แต่ละรูปก็รับผิดชอบดูแลวัดนี้มา ตั้งนานโยมนะรับผิดชอบดูแลมาตั้งนานนี่แต่เวลาโกรธแล้วนะ ก็คิดว่าผมไม่เกี่ยวข้องกับอาวาสนี้ท่านจะอยู่ก็อยู่นะผมจะไปแล้ว องค์นั้นก็บอกว่าผมก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอาวาสนี้วิหารนี้ผมก็จะไปเหมือนกัน ต่างคนต่างโกรธ ไม่อยากจะรับผิดชอบในวัดนี้นะ ต่างคนก็ต่างออกจากวัดไปนี่โยม สมใจพระธรรมกถึกชั่วเนาะ พระธรรมกถึกชั่วนี่ก็สมใจเลยเขาหลีกออกจากอาวาสไปเนี่ยตัวเองก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตนะ ได้อยู่ปกครองญาติโยม ลาภสักการะ ติดอกติดใจในลาภสักการะจนตัวเองต้อง ทำบาปทำกรรมชั่วโดยที่ไม่รู้สึกตัวนะทั้งๆที่มีความรู้ เป็นถึงพระธรรมกถึกเนี่ย เนี่ยโยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมาก็มองดูเวลาแล้วนะคงไม่จบวันนี้เรื่องวิบากกรรมของการพูดส่อเสียด ให้เขาแตกกันแล้วมาเกิดเป็น เปรตสุกรเปรตมีหน่อ ยื่นออกมาที่ปากเนี่ย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ขอให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่นะสำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร